อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะตาหนวดเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้ว ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ไปดูกลุ่มกันว่ามีอะไรบ้างนะ บอกเสมอว่ากลุ่มไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองเนาะเพื่อน เกมนี้ก็คือแบบผมไปเล่นมาเมื่อวานนะ ก็ไม่ได้อะไรเลย มันไม่จ่ายนะ แต่วันนี้มาดีมากเนาะ ดูดิ <coughs> อ่า รอบนี้เจ๊สวยนะ ได้แจ้งเข้าไปสองเกมมีสาวถ้ำที่เราจะจัดกันด้วย สำหรับรอบนี้ขอตามเจ๊สวยละกัน อ่ะ เอาเป็นว่ากลุ่มคร่าวๆแค่นี้เนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ สำหรับน้องถ้ำวันนี้ก็ทุนมาห้าร้อยบาทนะ ไม่รู้ว่าน้องจะจ่ายหรือเปล่า เอ่อ บางทีตามกลุ่มมันไม่ได้เลยก็มีนะ ผมเป็นเมื่อวานก็ไม่ได้เลยสาวถ้ำ อ่ะขอไม่ใช่ทุนห้าร้อยสิ ทุนสองร้อยบาท เออ เพราะว่าเมื่อกี้ไปจัดเกมเกมหนึ่งมาแล้วมันไม่ปัง ก็เหลือสองร้อยก็เลยมาจัดสาวถ้ำ ใช่ ก็ไอเบ็ดสามบาทนะ มาครับ scatter โอ้โห ยังพอมีโอกาสครับผม ปับ ปับ อือหือ หมกเม็ด ยังไงครับ โอ้โห ไม่น่าเข้านะ ถ้าเจอหลายดอก เงียบกริบ โอ้ย อื้อหือ อ่ะ มา คิดว่าจะไม่เข้า เข้าฟรีไวอยู่นะ เออ เข้าเองด้วย เราไม่ได้ซื้อ แต่ว่าจะปังหรือเปล่านี่สิ โอเคได้อยู่นะ ปับ มาดิสวย เฮ้ย โอเค ก้อนโตก้อนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท ยังไงต่อครับ โอเค ช่องแรก ปับ อื้อหือ มาดิ ผักเขียว โอ้โห โอเค ผมบอกเสมอนะว่าจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องแตกเยอะ <coughs> บางครั้งเล่นไปแล้ว มาดีช่วงแรกนะ เป็นตลอดเลย ก็ พอเล่นไปสักพักก็ไม่เริ่มจะไม่จ่ายละ คือเพราะฉะนั้นการที่แบบพอมันให้มาแล้วอะ เราไม่ต้องไปต่อนะ เออ คือก็ไม่งั้นก็เปลี่ยนเกมไปเลย เอ้ย โอเค ผักเขียว โอ้โห อื้อหือ อ่ะดูซิรอบนี้ผม โอ้โห น็อตน้ำเงินครับ ยังไง โอ้โห อ่ะ ขอเบ็ดห้าแล้วกัน ค่อยๆไล่เบ็ดไปนะ จะ จะขึ้นขึ้นลงลงนะ ถ้าเกิดว่า แรงไม่ดันถึงเบ็ดยี่สิบก็ ก็จะไม่ไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ฝืน ไม่ฝืนใจตัวเองนะครับ สิบมา นิดนึง อื้อหือ โอเค ไม้นี้ ป้าพ่อให้ ป้าพ่อให้ โอ้โห อ่ะ ขอซื้อเลยแล้วกัน ลองซื้อเบ็ดห้าดูนะ ว่า จะมาหรือเปล่า ผักเขียวสิบมา ยังไง โอ้โห เจมา ปึ๊บ มาครับ ยังไงต่อ เค เอ โอ้ย คิวมาครับ โอ้โห เหมือนจะเกลือว่ะ ไม้นี้ ไม่คุ้มทุนเท่าไหร่แน่นอน คือแบบคอมโบได้แย่มาก ไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆ โอ้โห รางวัลรวม หนึ่งร้อยหนึ่งบาท <laughs> โอเคไปครับ ห้าสิบหมุนดูสิ เราจะไม่อยู่นิ่งนะ เราจะสลับปรับเปลี่ยนไป พอ อื้อหือ เมื่อวานโดนไปสองเกมนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนสาวถ้ำหรือเปล่า โอเค คิวมา โอเค สิบได้อยู่นะ สิบมา โอเค ผักเขียว ผักเขียว โอเคมา เรื่อยๆ เอ้ย อื้อหือ สิบมา โอเคได้อยู่ ยังไงครับ เอ้ย เจได้ เจได้ คิวมา อื้อหือ โอเค วันนี้คอมโบไม่ดีเลยนะ คิวมันก็มาแหละ แต่ว่ามันมาแบบ จึ๊ดเดียวแล้วก็ไป นิดเดียวแล้วก็ไปอะไรเงียบแบบนานมาก ไม่ค่อยจ่ายดีสักเท่าไหร่ อื้อหืออย่างเงียบ ปะโทปะทัง <laughs> อย่างนี้ก็ตายสิครับ เจออย่างนี้นะ ผมว่าผมเองก็เล่นเบ็ดไม่สูงนะ แต่มันไม่จ่ายเลยนั่นแหละ คือประเด็นสำคัญเนาะ ก็เล่นแบบคนทั่วไปเขาเล่นนะ ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น เออ ขนาดเขาเล่นเบ็ดน้อยยังไม่จ่าย ถ้าเล่นเบ็ดเยอะนี่ก็ตายพอดี ตายยังเขียดครับผม สิบมาอะ อื้อหือ นาม่วง เจไหม เจมา โอ้โห โคตรตาย โคตรไม่จ่าย โคตรไม่มา เกินไปก้า มาครับ ยังไง ฟื้นไหม ฟื้นไหมล่ะ ฟื้นไหม ปึ๊บ อื้อหือ เหลือหลักสิบครับผม เหลือหลักสิบ ไป ยังไง ยังไงต่อ โอ้โห ปาบเขาให้ ปาบเขาให้ ยังไงครับ มาดิ ปาบเขาให้ ผักเขียว เฮ้ย หน้าสวย โอ้โห หืม เอาวะ มาหรือเปล่า เม็ดนี้ เออ โอ้โห เบ็ดห้าเข้าให้ แต่ว่าจะจ่ายหรือเปล่า นี่ไม่ ไม่รู้นะ มาลุ้นกันพร้อมๆกันนี่แหละ มาครับ ยังไงต่อ คิวมา มาวายเชื่อม อู้ ผักเขียว ผักเขียวที่ ภาพ อือหือ อื้อหือเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆ เจมาครับ ยังไงคิว คิวมา อื้อหือมานิดนึง ยังไงต่อ โอ้โห ไม่ตายว่ะ ยังมีแรงไปต่อครับผมพี่น้อง โอ้โห สุดท้าย สองเม็ดสุดท้าย ยังไงสิบ มาเจได้ โอ้โหพักเขียว คูณที่สิบแปด เม็ดห้า สองร้อยห้าสิบสี่ มีแรงไปต่อ นิดนึง อ่ะ ใช้คำว่านิดนึงแล้วกัน ก็ไม่ ไม่ ไม่ให้หมด แล้วก็ไม่ให้เราตายด้วย เออ แล้วก็ไม่จ่ายเราด้วย ก็จะอยู่แบบนี้แหละนะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย อยู่อย่างนี้แหละ เอาว่ะ หน้าม่วง มาวายเชื่อม เอไหม วายมา อู้ ยังไง ป้าบเขาให้ อ้าย เนี่ย พอจังหวะคอมโบที่สามอ่ะ เอ๊ะ มันไม่ ไม่มาเลยนะ ทุกช็อตเลย ไม่เจอเลย คือไม่กล้าหวังแล้ว มันก็ได้แค่นี้นะจริงๆ ถ้าเราไม่หยุดมันก็หมด เอาจริงๆ ถ้ามัน มันจ่ายแบบเนี้ย ก็คือแบบ ต่อให้เราเล่นเบ็ดเยอะ มันก็ไม่จ่ายนะ เออ มันก็ไม่จ่ายแล้วแบบ มันก็หมดไวนะเพื่อน มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะหยุดเองหรือเปล่า ถ้าไม่ให้เลยก็ขอสักห้าร้อยก็ได้นะ จริงๆ กูขอแค่นี้แหละ ไม่ขออะไรเยอะเลย เจมา มาวายเชื่อม ยังไง ฮึบ โอ้ยสิบมา สิบไหมอะ โอ้โห สิบก็วายคู่นะ สิบมา เฮ้ย อืม อ้าย ไปไม่ถูกไม่ถอกเลย หน้าม่วงครับ เม็ดนี้ ยังไง เจมากูขอห้าร้อย อีกห้าสิบบาท ปาบเขาให้ เฮ้ย ขอห้าร้อยอ่ะ ปาบยังไงต่อเคได้นิดนึง ปาบให้ยังไงมาเถอะได้โปรด <laughs> ก็คือแบบเราเล่นมาได้สักพักแล้วนะ แต่ไม่ได้ปังเลย เนี่ยตั้งแต่เล่นมายังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะ ก็อยู่อย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นลงลงจะหมดก็ไม่หมด <sighs> หมายนี้ครับยังไงยังไงโอ้โหเฮ้ย มาครับเจเจเจมาป้าบ อย่างเงียบ เกินมนุษย์ เกินมนุษย์จริงๆก็คือไม่จ่ายแล้ว <laughs> โอ้ย เฮ้ย หรือว่า นี่แหละ นี่แหละช็อตนี้ต้องมาละช็อตนี้ต้องมาละโอ้โห สาม สอง <laughs> โอเค ปาบ ไม้สุดท้ายที่ผมหมุน ก็พอแล้วดีกว่า ไปต่อหมด อ่ะทุนมาสองร้อยกำไรหนึ่งร้อยแค่นี้พอเพราะว่าเราเล่นมาได้สักพักแล้วนะ เล่นมาได้สักพักจริงๆแล้วแบบมันก็ไม่ถึงห้าร้อยเลยนะตั้งแต่กดมาก็แบบ สี่ร้อยหกสิบประมาณเนี้ยสูงสุดนะจะถึงก็ไม่ถึงห้าร้อยได้ห้าร้อยผมหยุดตั้งนานละ เพราะเราเองก็ทุนมาหลักร้อยเหมือนกันทุนมาแค่สองร้อยบาทเนาะ ก็ไม่ได้อะไรเลยกลับไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เนาะเดี๋ยวเอาทุนจากสามร้อยนี้ไปเล่นเกมลองเก็บแมวเดี๋ยวดูว่ามีไหม ถ้าไม่มีก็รอช่วงเย็นนะอาจจะมีสักรอบแหละอยากเล่นเกมแมวเนาะ อ่ะสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนนะครับเอาทุนสามร้อยไปเล่นเกมอื่นดีกว่า ก็ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย รอบนี้สวัสดีครับ